ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกำลังจะเกิดขึ้น ใครๆก็อยากแบ่งปันผลประโยชน์อันมหาศาล ในตลาดที่มีศักยภาพ มีอนาคตสดใสที่สุดณเวลานี้ บางประเทศชูจุดเด่นด้านแรงงานราคาถูกหรือแรงงานมีฝีมือ ลาวมาพร้อมกับจุดขายที่โดดเด่นและน่าสนใจเป็นพิเศษนั่นคือการวางตำแหน่งเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียน ด้วยความจริงที่ว่าทุกๆการพัฒนาจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ และประเทศลาวก็มีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำมากที่สุดประเทศหนึ่งในกลุ่มอาเซียน หากถึงวันที่ระบบโครงข่ายด้านพลังงานไฟฟ้าเชื่อมต่อทุกประเทศในอาเซียนเข้าด้วยกัน ลาวจะใช้ศักยภาพความเป็นแบตเตอรี่ก้อนโตทำหน้าที่ส่งต่อพลังงานไฟฟ้าให้กับการพัฒนาของภูมิภาคนี้ ปัจจุบันลาวมีเขื่อนผลิตไฟฟ้าเพียงสิบกว่าแห่ง และมีแผนที่จะสร้างเพิ่มเติมอีกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งทั่วประเทศ ยิ่งไปกว่านั้นลาวยังมีปริมาณถ่านหินสำรองอีกกว่า ห้าร้อย ล้านตัน อาเซียนจะเดินหน้าต่อไปได้ต้องอาศัยพลังงาน และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จะเป็นอีกหนึ่งขุมพลังสำคัญ ที่จะคอยสนับสนุนพลังงานไฟฟ้า ให้กับการพัฒนาอย่างยั่งยืนของภูมิภาคอาเซียน สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย